เปลี่ยนอะไรเขาบอกอะไรเสียไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำ
นายโวยวายบอกว่า
ไอแบบเนี้ย
แต่ก่อนซื้อใหม่เลย
ไอเนี้ย เอาจริงไม่มีอะไรทำลงคลิปนั่นแหละ ง่าย
เย็นเหมือนกัน
นี่ นี่
เอออะไรของมันไม่รู้
นี่นะคะนี่ โอเคเดี๋ยวดูที่ทำเลย ก่อนอื่นนะคะกดบวกไปที่บวกเลยก็กดโอเคนี่เลือกอะไรก็ได้ ให้เรา ใช้ กันใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนี่แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเลยเอาเป็นสีกาแล็กซี่แล้วกัน
มีราคาอยู่
กาแล็กซี่
มันรั่ว
ชื่อ
ถ้ารั่วมันแก้
กาแล็กซี่
มันไม่แก้ไม่ได้ก็มากคือ
มันเหมือนไหมเนี่ยโอ้ย
มันไล่เยอะไง
เนาะ
คือปัญหาเรา
เดี๋ยวเราทำใหม่กันนะคะทุกคน
ไม่รู้ว่ามันรั่วจุดไหน
แป๊บนึง ชุบชุบชุบ
มันต้องมาไล่ใหม่หมดเลยอ่ะ
ชุบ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 
ถ้ามันการมันรั่วที่เครื่องกลายเป็น
นี่
บาทเลยทีนี้ถ้ามันรั่วที่ท่อก็ไม่ต้อง
โอเคสักนิดนึงเรียบร้อย โอเคนี่พอเราทำเสร็จแล้วนะคะก็กดเข้าไปตรงนี้กดบวกค่ะ
มาเลย
เสียงจังไดเลย แล้วก็ ใช้ไปที่สีดำนะคะก็ทำให้สุดๆเลยแล้วก็ระบายเลย ระบายทับเลยนะคะเดี๋ยวต้องกดบวกตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกดตรงนี้ อย่างนี้นะคะแล้วก็กดยางลบค่ะแล้วก็ปรับให้มันเล็กๆก็วาดอะไรก็ได้เลยค่ะดิ นี่ วาดอะไรก็ได้เลย ชึบชึบ ชึบชึบนี่ เรียบร้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายค่ะ